สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอวิจัยเรื่อง ผลของการเตรียมตัวอย่างด้วยสนามไฟฟ้าพัลส์ต่อประสิทธิภาพการสกัดน้ำและคุณภาพของชิโครี่ค่ะ โดยชิโครี่เป็นวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรที่น่าสนใจ เพราะมีการสะสมอินูลินในรากสูงถึงประมาณ 40% ทำให้ในปัจจุบันมีการปลูกชิโครี่เชิงพาณิชย์เพื่อการสกัดอินูลินมากขึ้น ซึ่งอินูลินเป็นสารอาหารประเภทโพลีแซคคาไรด์ที่ได้รับความนิยมเนื่องจากมีบทบาทในการทดแทนไขมัน ลดแคลอรี่ และส่งเสริมสุขภาพได้ดีค่ะ โดยในอุตสาหกรรมกระบวนการผลิตอินูลินจากรากชิโครี่จะแบ่งเป็น 2 ขั้นตอนหลัก คือการสกัดน้ำและการทำให้บริสุทธิ์ค่ะ ซึ่งขั้นตอนการสกัดนั้นมีความสำคัญมาก เพราะอินูลินจำนวนมากที่อยู่ในรากจะสามารถถ่ายเทเข้าสู่น้ำสกัดได้ในขั้นตอนนี้ นอกจากนี้ยังพบความสัมพันธ์เชิงเส้นที่ดีระหว่างปริมาณอินูลิน กับค่าปริมาณของแข็งทั้งหมดที่ละลายได้ของน้ำชิโครี่สกัด ดังนั้นค่าปริมาณของแข็งทั้งหมดที่ละลายได้ของน้ำสกัด จึงใช้ประมาณค่าปริมาณอินูลินได้ระหว่างกระบวนการสกัดค่ะ โดยการสกัดอินูลินสามารถทำได้หลายวิธีได้แก่ การใช้ตัวทำละลาย การใช้แรงกด การใช้เอนไซม์ การแช่แข็งและละลาย การใช้คลื่นเสียง รวมถึงการใช้สนามไฟฟ้าพัลส์ค่ะ ซึ่งสนามไฟฟ้าพัลส์หรือ Pulsed Electric Field เป็นเทคโนโลยีที่ใช้เปิดเยื่อหุ้มเซลล์ให้มีรูพรุนแบบชั่วคราวหรือถาวร ซึ่งช่วยเพิ่มการแพร่ผ่านของสารจากภายในเซลล์ออกสู่ภายนอก โดยจากงานวิจัยก่อนหน้านี้พบว่าการใช้สนามไฟฟ้าพัลส์ร่วมกับการกดจะช่วยเร่งการสกัดน้ำจากแอปเปิลได้ดี และยังปรับปรุงคุณภาพของน้ำสกัด เช่น ปริมาณน้ำสกัด ความขุ่น และปริมาณสารฟีนอลได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยวัตถุประสงค์ของงานวิจัยนี้คือ เพื่อศึกษาผลกระทบของกระบวนการกดและการใช้สนามไฟฟ้าพัลส์ทั้งแบบเดี่ยวและแบบผสม ต่อประสิทธิภาพในการสกัดน้ำจากชิ้นชิโครี่ที่มีขนาดแตกต่างกัน ซึ่งใช้ตัวเปรียบเทียบเป็นกระบวนการแช่แข็งและละลาย ซึ่งทำให้เซลล์สลายตัวได้สมบูรณ์ที่สุด และนำมาเปรียบเทียบกับ 4 วิธีได้แก่ 1. การกดอย่างเดียว 2. การกดหลังจากเตรียมด้วยสนามไฟฟ้าพัลส์ 3. การแช่แข็งแล้วนำมากด 4. การกดแล้วใช้สนามไฟฟ้าพัลส์และนำมากดอีกครั้ง นอกจากนี้ยังศึกษาพลศาสตร์การกดหรือ pressing kinetics รวมถึงคุณภาพของน้ำสกัด เช่น ปริมาณสารที่ละลายน้ำได้ ค่าการนำไฟฟ้า ค่า pH ความขุ่น รวมถึงศึกษาผลของพารามิเตอร์ด้านไฟฟ้า เช่น ความเข้มของสนามไฟฟ้า และระยะเวลาในการใช้สนามไฟฟ้าพัลส์ว่ามีผลต่อสัดส่วนของน้ำสกัดต่อพลังงานที่ใช้มากน้อยเพียงใดค่ะ
ในส่วนของวัสดุและวิธีการทดลอง ผู้วิจัยใช้รากชิโครีจากประเทศเบลเยียม และหั่นเป็นชิ้นตัวอย่าง 2 ขนาดได้แก่ S1 ขนาด 3 x 5 x 70 มิลลิเมตร และ S2 ขนาด 1 x 1.5 x 20 มิลลิเมตร ในการทดลองสกัดน้ำชิโครี ผู้วิจัยเปรียบเทียบจากการสกัด 4 วิธี ได้แก่ 1. การกดอย่างเดียว 2. การใช้สนามไฟฟ้าพัลส์แล้วกดอัด 3. การแช่แข็งละลายแล้วกดอัด และ 4. การกดแล้วใช้สนามไฟฟ้าพัลส์และกดอีกครั้ง สำหรับการเตรียมตัวอย่างด้วยการใช้สนามไฟฟ้าพัลส์ผู้วิจัยใช้เครื่อง PEF Generator และใช้แผ่นอิเล็กโทรดสแตนเลส 2 แผ่น โดยจะทำการนำชิ้นตัวอย่างหนัก 1 กิโลกรัมวางระหว่างแผ่นอิเล็กโทรดและเติมน้ำชิโครีที่สกัดได้ 1.5 กิโลกรัมลงใน PEF chamber โดยจะมีสภาวะการทดลองดังนี้ค่ะ ในการแช่แข็งละลาย ผู้วิจัยจะนำชิ้นตัวอย่างหนัก 1 กิโลกรัมแช่ที่อุณหภูมิ -80 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 24 ชั่วโมง จากนั้นทำการละลายที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลา 8 ชั่วโมง ในการกดอัดน้ำชิโครีจะทำการกดอัดด้วยเครื่องกดอัดโดยมีการใช้แรงดัน 1 3 และ 5 บาร์ และมีการคำนวณน้ำที่กดอัดได้ตามสมการดังนี้ ในการวิเคราะห์พลศาสตร์การกดจะวิเคราะห์โดยใช้สมการของเพเล็กดังนี้ ในการวิเคราะห์คุณภาพของน้ำชิโครี ผู้วิจัยวิเคราะห์ในด้านปริมาณของแข็งทั้งหมดที่ละลายได้ ค่าการนำไฟฟ้า ค่า pH และความขุ่นของน้ำชิโครี และในการวิเคราะห์ทางสถิติ ผู้วิจัยจะทำการทดลองอย่างน้อย 3 ซ้ำ คำนวณค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ถัดไปเป็นส่วนของผลการทดลองและการอภิปรายการทดลอง ผลของแรงดันต่อปริมาณน้ำสกัดพบว่าวิธีการกดอัดและวิธีการใช้สนามไฟฟ้าเพาแล้วกดอัด จะได้ปริมาณน้ำสกัดเพิ่มขึ้นตามแรงดันที่เพิ่มขึ้น รวมถึงวิธีการแช่แข็งละลายแล้วใช้สนามไฟฟ้าเพาจะทำให้ได้ปริมาณน้ำสกัดสูงที่สุด โดยปริมาณน้ำสกัดที่แตกต่างกันเกิดจากโครงสร้างของเนื้อเยื่อที่ได้จากการเตรียมตัวอย่างแตกต่างกัน ซึ่งการเตรียมตัวอย่างด้วยการใช้สนามไฟฟ้าเพาจะทำให้เซลล์สลายตัว 50% ในขณะที่การแช่แข็งละลายจะทำให้เซลล์สลายตัวได้ทั้งหมด
ผลของขนาดชิคอรี่ต่อปริมาณน้ำสกัด งานวิจัยนี้เปรียบเทียบการกดน้ำจากชิคอรี่ 2 ขนาด ได้แก่ ชิ้นขนาดใหญ่กับชิ้นขนาดเล็ก ภายใต้ 3 เงื่อนไขได้แก่ การกดตรง การเตรียมด้วยสนามไฟฟ้าพัลส์ก่อนกด และการแช่แข็งละลายก่อนกด จากกราฟจะเห็นได้ว่าชิ้นขนาดเล็กให้ปริมาณน้ำสกัดมากกว่าชิ้นใหญ่ในทุกเงื่อนไข โดยเฉพาะในกลุ่มแช่แข็งละลายก่อนกด ปริมาณน้ำสกัดจะเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง และสูงสุดที่ประมาณ 62.9% ภายในเวลา 1,600 วินาที แสดงว่าการแช่แข็งทำให้โครงสร้างเซลล์พืชเสียหาย จึงสกัดน้ำออกมาได้มากขึ้นค่ะ ถัดมาคือผลของการประยุกต์สนามไฟฟ้าพัลส์หลังเริ่มกด และผลของพารามิเตอร์ของสนามไฟฟ้าพัลส์ต่อผลผลิตน้ำสกัด ในการทดลองนี้มีการยิงสนามไฟฟ้าพัลส์เข้าไปหลังจากกดไปแล้ว 10 นาที โดยใช้ความเข้ม 600 โวลต์ต่อเซนติเมตร เป็นระยะเวลา 100 มิลลิวินาที พบว่าช่วยเพิ่มปริมาณน้ำสกัดได้อีกประมาณ 8-12% เมื่อเทียบกับการกดอย่างเดียว โดยชิ้นขนาดเล็กยังคงให้ผลดีกว่า และจากกราฟด้านขวายังพบว่าเมื่อเพิ่มความเข้มของสนามไฟฟ้า และระยะเวลาในการยิงพัลส์ปริมาณน้ำสกัดจะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย แต่ถ้าเกิน 600 โวลต์ต่อเซนติเมตร หรือเกิน 0.2 วินาที พลังงานที่ใช้จะเพิ่มขึ้นอย่างมาก ซึ่งอาจไม่คุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ และผลของการผสมกากระหว่างการกดต่อประสิทธิภาพการสกัด ในการทดลองนี้มีการผสมกากทุก 10 นาทีระหว่างการกด เพื่อช่วยกระจายแรงกด ผลพบว่าการผสมกากร่วมกับการเตรียมด้วยสนามไฟฟ้าพัลส์ก่อนกด สามารถเพิ่มปริมาณน้ำสกัดได้สูงสุดถึง 23% เมื่อเทียบกับการกดแบบไม่ผสมกาก ในขณะที่กลุ่มที่ไม่ผสมกากแต่ใช้สนามไฟฟ้าพัลส์จะได้ผลเพิ่มขึ้นเพียง 9% เท่านั้น แสดงว่าแรงกดที่กระจายตัวดีขึ้นทำให้โครงสร้างพืชที่ถูกทำลายด้วยสนามไฟฟ้าสามารถปล่อยน้ำออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ค่ะและเนื่องจากกระบวนการสกัดและการดูดซับมีลักษณะคล้ายกันนะคะ ผู้วิจัยจึงใช้สมการของเพเล็กในการสร้างแบบจำลองการสกัดน้ำจากชิคอรี่ เพื่อหาความสอดคล้องกับข้อมูลเชิงทดลอง และพบว่าจากการวางพิกัด จุดข้อมูลทั้งหมดเรียงตัวเป็นเส้นตรงได้ดีค่ะ และจากข้อมูลในตารางนี้นะคะ ได้แสดงให้เห็นว่า เมื่อมีการเตรียมชิ้นชิคอรี่ด้วยวิธีการใช้สนามไฟฟ้าเพาและการแช่แข็งและละลาย จะทำให้ปริมาณน้ำที่ได้เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน และพบว่าการใช้ชิ้นชิคอรี่ขนาดเล็ก สามารถช่วยเร่งกระบวนการได้ค่ะ ต่อไปเป็นคุณสมบัติของน้ำที่สกัดได้นะคะ คุณภาพของน้ำสกัดมีความสำคัญต่อการผลิตอินูลิน ดังนั้นเพื่อประเมินคุณภาพน้ำสกัด ผู้วิจัยจึงทำการวิเคราะห์ปริมาณของแข็งทั้งหมดที่ละลายได้ ความขุ่น ค่าการนำไฟฟ้า และค่า pH ค่ะ การวิเคราะห์ปริมาณของแข็งทั้งหมดที่ละลายได้ มีความสัมพันธ์เชิงเส้นกับปริมาณอินูลินในน้ำชิคอรี่ที่สกัดได้ ความขุ่นถือเป็นตัวบ่งชี้สำคัญที่สะท้อนถึงปริมาณอนุภาคขนาดเล็กในสารละลาย ซึ่งสัมพันธ์กับความเข้มข้นของอนุภาคแขวนลอย และค่าการนำไฟฟ้าจะเกี่ยวข้องกับปริมาณไอออนในน้ำสกัดค่ะ จากผลการทดลองจะพบว่า การเตรียมตัวอย่างและขนาดชิ้นชิคอรี่ที่แตกต่างกันทำให้คุณลักษณะของน้ำสกัดเปลี่ยนแปลงไปค่ะ โดยน้ำสกัดที่ได้จากชิคอรี่ที่ถูกเตรียมด้วยวิธีการใช้สนามไฟฟ้าเพาและการแช่แข็งและละลาย มีความขุ่นต่ำกว่าน้ำที่สกัดได้จากชิ้นที่ไม่ได้ผ่านการเตรียมอย่างมีนัยสำคัญ เนื่องจากการกดโดยตรงจากตัวอย่างที่ไม่ได้เตรียมจะทำให้มีเซลล์หลุดออกมาในน้ำมากขึ้น และน้ำสกัดชิคอรี่ชิ้นใหญ่จะมีความขุ่นสูงกว่าชิ้นเล็ก นอกจากนี้ยังพบว่าชิ้นเล็กที่ผ่านการเตรียมด้วยวิธีการใช้สนามไฟฟ้าเพาจะให้ค่าปริมาณของแข็งที่ละลายได้ทั้งหมดสูงที่สุดอีกด้วยค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอสรุปผลการทดลองจากการศึกษาวิจัยฉบับนี้ ได้ทดสอบทั้งหมด 4 วิธีได้แก่ 1. การกดอัด 2. การใช้สนามไฟฟ้าเพาร่วมกับการกดอัด 3. การแช่แข็งและละลายร่วมกับการกดอัด 4. การใช้ทั้งการกดอัดร่วมกับสนามไฟฟ้าเพาและการกดอัดอีกครั้ง โดยทำการทดลองกับชิโคลี่ 2 ขนาดดังนี้ ขนาด S1 3x5x70 มิลลิเมตร และขนาด S2 1x1.5x20 มิลลิเมตร ผลที่ได้แสดงให้เห็นว่าการใช้วิธีแช่แข็งและละลาย ร่วมกับการกดอัดให้ประสิทธิภาพในการสกัดน้ำมากที่สุด รองลงมาคือการใช้ทั้งการกดอัด ร่วมกับสนามไฟฟ้าเพาและการกดอัดอีกครั้ง ตามด้วยการใช้สนามไฟฟ้าเพาร่วมกับการกดอัด และวิธีที่ได้ปริมาณน้ำน้อยที่สุด คือการกดอัดแบบธรรมดา นอกจากนี้ยังพบว่าชิโครี่ขนาด S2 ซึ่งมีขนาดเล็กกว่า มีอัตราการสกัดและปริมาณน้ำสกัดสูงกว่า S1 อย่างชัดเจน โดยในเงื่อนไขที่เหมาะสมที่สุดของ PEF คือการใช้สนามไฟฟ้า 600 โวลต์ต่อเซนติเมตร และใช้เวลา 0.2 วินาที อีกทั้งพบว่าการกวนกากทุกๆ 10 นาที ร่วมกับการใช้สนามไฟฟ้าเพาร่วมกับการกดอัด ช่วยเพิ่มปริมาณน้ำสกัดได้ถึง 23% เมื่อเทียบกับการใช้สนามไฟฟ้าเพาร่วมกับการกดอัด แต่ไม่กวนกากให้ผลเพียง 9%สรุปได้ว่าการนำสนามไฟฟ้าเพาเข้ามาช่วยในการเตรียมตัวอย่าง สามารถเพิ่มปริมาณน้ำสกัดได้ อีกทั้งการเพิ่มขั้นตอนการกวนกาก สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการสกัดได้เช่นกัน สำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ